สวัสดีครับ ผมจะมาสอนหาขา MOSFET หาขา gate หาขา drain หาขาซอส อย่างแรกเราต้องปรับมิเตอร์ไปย่านคูณหนึ่ง แล้วเราจะใช้เข็มสีดำเป็นเข็มหลัก ในการวัด เราจะวัดทั้งหมดสี่ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับ ครั้งที่สอง เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับ ให้เราขยับเข็มสีดำ เข้ามานะครับ ครั้งที่สาม เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับ ครั้งที่สี่ เข็มจะสังเกตได้ว่าเข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับ เข็ม ขา <coughs> ขาที่แตะสีดำคือขา drain ขาที่แตะสีแดงคือขา ซอส ส่วนขาที่ว่างอยู่คือขา gate สรุปได้ดังนี้นะครับ ขานี้คือขา gate ขานี้คือขา drain ส่วนนี้คือขาซอสครับ